ก็จะมารีวิวเสื้อผ้าเด็กแรกเกิดนะคะ ยี่ห้อ Enfant กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะ กับช่องเบสท์ศรัญญาค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมารีวิวเสื้อผ้าเด็กแรกเกิดนะคะ ยี่ห้อ Enfant กันค่ะ พอดีนะคะก็ไปดูของเตรียมคลอดนะคะ ไปเดินดูแล้วก็ไปเจอของแบรนด์ของ Enfant นั่นเองนะคะ ก็ได้มาชุดหนึ่งนะคะ ซึ่งกำลังลดราคาอยู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร อันนี้ก็ซื้อแค่มาซื้อมาแค่ชุดเดียวก่อนนะคะ ทยอยซื้อนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มทยอยซื้อของแล้วนะคะ ก็ชุดของเขาเนื้อผ้าเขาก็ดีมากๆเลยนะคะ ของ Enfant นี่นี่ค่ะ จะเป็นอันนี้จะเป็นแบบคอลเลกชันของเขานะคะ ช่วงนี้จะเป็นคอลเลกชันเกี่ยวกับโทนสีทองชมพูนะคะ โทนครีมทองอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีถุงมือด้วยกันนี้จะแบบเขาจะแยกชิ้นขายนะคะ เป็นชิ้นๆ แล้วก็จะแบบจัดเป็นเซตๆนะคะ ลายนี้ค่ะ ชมพู อันนี้จะอันนี้เป็นชมพูโทนชมพูทองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นถุงมือของเด็กแรกเกิดนั่นเองนะคะ อันนี้ราคาเนี่ยเขาจะลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคานี่ตามป้ายนี่ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ถุงมือ แล้วก็จะมีถุงเท้านะคะ เป็นเซตคู่กันมานะคะ ลายก็จะแบบลายเดียวกัน สีโทนชมพูครีมทองนะคะ ชุดลงถุงเท้าเนี่ยนะคะ ราคาตามป้ายเขาก็อยู่ที่ประมาณเอ่อรวมแวตแล้ว สามร้อยหกสิบ บาทนะคะ นี่ แล้วก็จะมีชุดเสื้อกับกางเกงค่ะ จะเป็นเสื้อผูกนะคะ เสื้อผูกโทนสีครีมทอง ชมพูทอง ครีมประมาณนี้ นี่จะเป็นแบบผูกแขนยาวค่ะ โทนชมพูแขนยาว เสื้อเขานิ่มมากๆเลย ผ้าเนื้อข้างในเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบผูก เขาจะเขียนไซส์ประมาณนี้ค่ะ ศูนย์ถึงสามเดือนนะคะ หกสิบ ประมาณนี้ ของ Enfant นะคะ ยี่ห้อ จะเป็นชุดแขนยาวแบบผูกค่ะ เอ่อ ชุดนี้นะคะ ตามป้ายเนี่ยก็ เดี๋ยวดูราคาตามป้าย ไม่รู้ว่าประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณรวมแวตแล้วนะคะ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทค่ะ นี่แล้วก็ทางกางเกงนี้ด้วยนะคะ นี่ กางเกงก็จะเป็นโทนสีเดียวกันนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ สีชมพูตรงนี้ ก็เป็นชุด ได้มาหนึ่งชุดค่ะวันนี้ค่ะ พอดีไปเดินดูแล้วเขาช่วงลดราคานะคะก็เลย ซื้อมา ให้น้องก่อนนี่ช่วงนี้ก็ต้องทยอยทยอยซื้อนะคะถ้าซื้อที่ทีเดียวเลยเนี่ยมันจะค่อนข้าง หลายอย่างเลยนะคะตอนนี้ก็เริ่มเริ่มทยอยซื้อเอานะคะนี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าชุดแรกนะคะ ที่จะซื้อให้น้อง นี่ก็จะมีเนี่ยค่ะถุงมือ ถุงมือ เป็นเซตของเขามานะถุงมือถุงเท้านะคะชุดนี้ค่ะ ของอองฟอง เสื้อผ้าเขานิ่มมากเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีผ้าห่อตัวนี่ผ้าห่อตัว ผ้าห่อตัวนี้ก็ ของอองฟองเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูเขาจะเป็นลาย เป็นโทนสีออก สีน้ำตาล ออกสีทองนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นผ้าห่อตัวนะคะยี่ห้ออองฟองนั่นเอง นี่จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่นะคะอันตัวนี้ นี่ค่ะก็ซื้อเป็นชุดของเขามานะคะทยอยทยอยซื้อเอา นี่ค่ะ ผ้านิ่มมากเลยค่ะ ช่วงนี้เขาจะมีลดราคานะคะอันนี้ก็ไปซื้อที่ช็อป ที่ห้างเซ็นทรัลนั่นเองนะคะ ของแบรนด์ Enfant ผ้าอันจะเป็นผ้าห่อตัวเด็กนะคะ ก็จะเป็นลายประมาณนี้ นี่ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ต้องทยอยทยอยซื้อของแล้วถ้าเกิดรอทีเดียวเลยเนี่ยหลายอย่างเลยนะคะของจุกจิกเยอะแยะเลยทีเดียวตอนนี้ก็เริ่มทยอยซื้อของเตรียมคลอดน้องนะคะ นี่ก็เพิ่งได้มาแค่ชุดเดียวเองค่ะนี่ค่ะแค่หนึ่งชุดนะคะสำหรับเสื้อผ้า ที่เตรียมคลอดน้องนะคะนี่ค่ะของอองแบนอองฟองวันนี้เอาของซื้อของแบรนด์อองฟองมาน่ารักทีเดียวนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเบสรัญญาเข้ามากดติดตามกันแล้วนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ